ทำไรลูก ทำไรจระเข้ลูก หืมจับหูเหรอ ตานี่มันตาจระเข้นี่ลูก
จ้า
ตาจะไปควักออกมาทำไมอ่ะ อย่าไปควักออกมาสงสารจระเข้ ไม่เอาไม่เอาลูก ไม่เอา ไม่เอา
ฮะ
อย่าไปเอาตาจระเข้ออกมาไม่เอาลูก
No. No.